ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ บอกก่อนว่านี่เป็นพลังงานของไพ่ที่อยากส่งผลถึงคุณในวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง พี่หมอจะมาอ่านพลังงานของไพ่เปิดไพ่ให้ห้าใบนะคะ บอกแบบนี้สำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีวางไว้ตรงนี้นะคะ มาดูสำหรับไพ่ใบแรกไพ่บอกว่า ว้าวไพ่ถ้วยนะ Eight of the Cup วันนี้คุณมีความสำเร็จเรื่องการงาน ใครรอคอยงานอะไรอยู่วันนี้บอกเลยว่าสำเร็จ การงานมีเรื่องดีๆ ตกลงเจรจาดีลงานไว้สำเร็จนะคะ พูดคุยอะไรไว้สำเร็จ หรือบางคนทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเอกสารรอคอยข่าวหรือคำตอบอะไรอยู่ได้รับข่าวดีวันนี้ มาดูการเด่นๆเลยที่ดีที่สุดคือเรื่องอะไรของคุณในวันนี้ ขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ The Moon The Moon เนี่ยเป็นพลังงานแห่งความฝันก็แล้วกัน เป็นความฝันความตั้งใจแรงปรารถนาแปลว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยนะอยู่ในใจของคุณวันนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความรักก็ได้ การเงินก็ได้ การงานก็ได้ หรือจะเป็นเกี่ยวเรื่องความรู้สึกของคุณนะคะ จะสำเร็จใบนี้ โอเค โอเค สิ่งที่คุณปรารถนาขึ้นไพ่ The Emperor นะ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ราชานะคะ แปลว่าสิ่งที่คุณปรารถนาหรือตั้งใจหลายๆคนก็อยากแก้ไขปัญหาเรื่องงาน หลายๆคนก็อยากแก้ไขปัญหาเรื่องความรัก นะคะ ก็จะผ่านไปได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยนะคะ คุณจะได้ปรับความเข้าใจใคร ใครมีความรู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะ ไพ่ราชาจริงๆน่าจะเป็นเรื่องความรักแล้วก็งานนะคะ มาดูใบถัดไปเลยค่ะนะคะ ใบที่สี่ไพ่บอกอะไรว่า ว้าว Eight of the World คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็จะกลับมาปรับความเข้าใจเริ่มต้นกันอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะ อะไรที่มันอึดอัดใจหรือจะแก้ไขปัญหาจะเคลียร์นะคะ ใครลงทุนทำธุรกิจมีความรู้สึกว่าติดติดขัดขัดนะคะ บางทีเหมือนจะไปต่อได้ไปต่อไม่ได้พี่หมอเห็นพลังงานว่าจะไปต่อได้นะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามามีการขยับขยายปรับเปลี่ยนทั้งงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะ มาดูผลสรุปใบสุดท้ายกันไพ่อยากบอกอะไรเอาใบนี้มั่ง นะคะปึ๊บ ไพ่บอกว่านะคะ Hierophant นะคะ เป็นพลังงานบุญเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณงามความดีสิ่งที่คุณสะสมไว้จะกลับมาตอบแทนคุณทำให้คุณเจอโอกาสที่ดีทำให้คุณอยากแก้ไขปัญหาสิ่งใดก็แล้วแต่จะผ่านไปได้ แล้วก็สำเร็จ แล้วก็ ล่วงไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพลังงานของไพ่ชุดนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเข้ามาเจอแล้วมาดูแล้วมันตรงใจกับสิ่งที่คุณคิดนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงนะคะในเร็ววันนะคะค่ะก็สำหรับนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีทุกคนยามเช้านะคะบ๊ายบายค่ะ